อูริเย่หวังให้พรีเมียร์ลีกกลับมาเตะจนจบเพื่อหงแดงได้แชมป์วัดใจกันไปเลยเอซีมิลานพร้อมยื่น 20 ล้านแลกหงแดงปล่อยเลยยันลอฟเลนสื่อดังคาดตัวจริงจูเวนตุสซีซั่นหน้าหากได้ 3 สตาร์ดังอดีตแข้งสาลิกาแนะเจ้าของใหม่คว้าโปเชติโน่คุมทีม สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารของฟุตบอลกันครับเชลาร์ด อุลิเย่อดีตผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลครับยอดสโมสรแห่งวงการพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแสดงความหวังว่าฤดูกาลนี้ครับ 2019 และ 2020 จะกลับมาเตะกันต่อได้เพื่อที่หงแดงจะได้เป็นแชมป์ลีกที่พวกเขาควรจะได้นะครับซีซั่นนี้กุนซือของเจเกนคล็อปครับทำผลงานในลีกได้อย่างยอดเยี่ยมจนต้องทิ้งห่างนะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้มากถึง 25 คะแนนครับและต้องการเพียงอีกแค่ 6 แต้มเท่านั้นสำหรับการการันตีเป็นแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ 30 ปีครับอุลิเย่เปิดเผยว่าผมหวังว่าพวกเขาพร้อมที่จะเตะกันอีกครั้งเพราะลิเวอร์พูลขอแค่ชนะอีก 2 แมตช์เท่านั้นพวกเขาก็จะเป็นแชมป์อดีตกุนซือชาวฝรั่งเศสครับเสริมว่าถ้ามันกลับมาเตะกันได้มันก็ควรจะเปิดให้แฟนบอลเข้าไปชมเกมในสนามต่อให้เราจะเล่นกันแบบห้ามคนเข้าไปดูในสนามมันก็คงจะมีแฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนนะครับไม่พอใจอยู่ดีแล้วก็อาจจะไปรวมตัวหน้าสนามนะครับบนท้องถนนก็สู้ให้พวกเขาเนี่ยนะครับเข้าไปดูในสนามเลยจะดีกว่านะครับทางนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไวรัสโคโรนา 2019 เนี่ยนะครับจะระบาดอีกหรือเปล่าผมบอกไม่ได้ต้องคอยติดตามข่าวนี้กันต่อเนื่องครับ เอซีมิลานยักษ์ใหญ่แห่งกันโชซิลาครับเตรียมยื่นข้อเสนอขอซื้อเดยันลอฟเลนปาการหลังรองแชมป์โลกจากลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการนะครับโดยตุตโต้สปอร์ตออกมารายงานว่าเอซีมิลานวางตัวเดยันลอฟเลนเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพมานานนะครับมองเห็นโอกาสที่ดีที่จะได้ตัวกองหลังวัย 30 ปีรายนี้มาร่วมทีมสักทีนะครับหลังตัวนักเตะมีท่าทางพร้อมจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์เพราะว่าเสียตำแหน่งในทีมตัวจริงไปในช่วงหลังนะครับโดยสื่อดังกล่าวออกมาระบุว่ามิลานพร้อมยื่นข้อเสนอเงิน 20 ล้านยูโรครับวัดใจไปให้กับลิเวอร์พูลพิจารณานะครับเพื่อที่จะแลกกับการปล่อยตัวเดยันลอฟเลนที่เหลือสัญญากับทีมอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นครับทั้งนี้บรรดากูรูคาดหมายว่าเจเกนคล็อปเองก็ไม่อยากเสียเดยันลอฟเลนไปเท่าไหร่ครับเพราะว่าจะทำให้พวกเขาเนี่ยนะครับต้องไปหาเซนเตอร์ที่มีประสบการณ์มาเป็น backup ทีมใหม่อีกนะครับแต่หากมีข้อเสนอที่คุ้มค่าเข้ามาเจเกนคล็อปเองก็พร้อมที่จะพิจารณาเช่นเดียวกันนั่นเองครับ สื่อชื่อดังออกมาคาดการณ์ผังการเล่นและ 11 ตัวจริงของจูเว่นะครับยอดทีมแห่งแดนแมกกาโรนีในซีซั่นหน้าหากพวกเขาได้ 3 สตาร์ดังมาร่วมทีมครับโดยทางมหาอำนาจแห่งแดนแมกกาโรนีอย่างจูเวนตุสครับตอนนี้ตกเป็นข่าวกับเฮริเคนกองหน้าไก่เดือยทองของท็อตแนมฮอสเปอร์วิลเลียนปีกตัวรุกของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับและโกรงแตงโตลิโซกองกลางสังกัดเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับซึ่งล่าสุดทางเดอะซันได้ลองจัดผังการเล่น 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมของมาริโอซาลี่ไว้แล้วด้วยนะครับ อดีตฟูลแบ็กชื่อดังของทีมสาลิกาดงครับแนะนำเจ้าของสโมสรรายใหม่ให้เดินหน้าคว้าตัวกุนซือชาวอาร์เจนไตน์ครับเข้ามายกระดับสโมสรโดยด่วนที่สุดครับทีมสาลิกาดงกำลังเข้าสู่ยุคเรืองรองอีกครั้งหนึ่งครับหลังมีข่าวว่าไมค์แอชลีย์กำลังเจรจาขายสโมสรให้กับอแมนดาสตาร์ลีครับและกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียในราคา300 ล้านปอนด์ครับและคาดการณ์ว่าการเทคโอเวอร์น่าจะสิ้นสุดลงก่อนที่พรีเมียร์ลีกจะกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งล่าสุดบราตันได้ออกมาเสนอผู้บริหารชุดใหม่ว่าหากต้องการที่จะยกระดับทีมให้สูงขึ้นกว่าเดิมก็ควรเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมเป็นอันดับแรกนะครับเขาบอกว่าด้วยความเคารพที่ผมมีต่อสตีฟ บรูซผมชื่นชมเขามากแต่ที่รู้กันว่าเขาไม่ใช่หนึ่งในโค้ชแนวหน้าของโลกบราตันได้กล่าวเอาไว้นะครับและเขาบอกว่าเขาทำได้ดีในพรีเมียร์ลีกและเดอะแชมเปี้ยนชิพแต่ถ้าคุณต้องการใครสักคนที่จะพาสโมสรเข้าไปสู่อีกระดับหนึ่งผมคิดว่าโปเชติโนจะตอบโจทย์ทั้งหมดเขามีความทะเยอทะยานเก่งกาจและก็อายุยังน้อยและเข้าใจในพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดีและผมคิดว่าเขาพร้อมจะกลับมาเพื่อพิสูจน์ให้บางคนเห็นว่าพวกเขาคิดผิดนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถกดติดตามได้เลยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปของพวกเราครับ